สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาหุงข้าว โดยใช้หม้อหุงข้าวกันนะครับ ไปดูกัน ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ข้าวใส่ ข้าวแล้วก็ไปซาวน้ำสัก 2-3 น้ำนะครับ ก็มาคนนะครับ หมั่นคนนะ เพราะว่าเขาจะติด มีอะไรดำๆแล้วก็ตักออกนะครับ หอมเลยนะครับ ขนาดยังไม่สุกนะครับ ยังหอมแล้ว คนไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้หม้อหุงข้าวเลย ถ้ามีหม้อหุงข้าวก็หุงหม้อหุงข้าวแล้วครับ ไม่มีหม้อหุงข้าวนะ ก็เลยต้องใช้กระทะไฟฟ้านะครับ เรามีกระทะไฟฟ้านะ ก็ หุงได้นะ หรือเป็นข้าวต้มนะครับ ทำเป็นข้าวต้มก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้เนาะ ให้เป็นข้าวเนาะ มีข้าวทาน มีข้าว กินกับข้าว ให้อิ่มท้องไว้ก็ดีแล้วนะครับ ไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับ เรื่องการกินนะ กินเพื่ออยู่นะครับ ทุกคน ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ กินเพื่ออยู่ดำรงชีวิตของเราไป ทำมาหาเงินก็ทำมาหาเก็บกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำมาหากินอย่างเดียว ไม่มีเก็บเลย ทำงานมา โอ้ เหมือนผมนี่แหละ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เข้ามากรุงเทพ ไม่มีเงินเก็บเลยครับไม่รู้เป็นไร ทำมาหากิน แล้วก็ ใช้หนี้เนาะใช้หนี้บัตรเครดิตเนี่ยอย่าเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็น มันก็เป็นข้ออ้างอยู่แล้วว่ามันจำเป็นอ่ะทำไงอ่ะมันจำเป็นอ่ะ ถ้าเป็นไปได้แล้วกันเนาะถ้าเป็นไปได้อย่าไปสร้างหนี้ดีกว่านะครับอยู่แบบไม่มีหนี้ไม่มีสินเนี่ยครับ เงินเดือนเราได้มาเนี่ยโอ้ยเหลืออยู่แล้วครับเราใช้ไม่หมดหรอก ก็ต้องมีเหลือเก็บ อยู่แล้วนะ มีอยู่แล้วแหละเก็บอะ ทำงานเนาะทำงานเราก็ต้องมีเงินเก็บอยู่แล้วถ้าไม่มีหนี้นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีหนี้ก็อย่าไปสร้างหนี้นะครับ แต่บางคนก็คิดอีกแบบนึง ถ้าไม่มีหนี้เดี๋ยวก็ไม่มี แรงสู้เขาก็คิดแบบนั้นไปก็เป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับ เป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับอันนี้คือความคิดของผมนะครับที่อยากจะ แนะนำคนที่ยัง ไม่มีหนี้ก็อย่าไปสร้างหนี้เลยดีกว่านะครับ จะได้อยู่แบบสบายๆนะครับ เรามาคุยเรื่องข้าวดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไปคุยเรื่องนั้นเป็นดราม่าอีกนะครับโอเคเนาะ งดดราม่านะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เรามาคุยเรื่องข้าวกันดีกว่านี่กำลังเดือดแล้วต้องคนไปเรื่อยๆนะ แล้วเวลาเดือดนี่โหอย่างร้อนเลยนะครับเราไม่มีทัพพีเราใช้ช้อนสั้นๆ เสี่ยงมากเลย เสี่ยงที่มันจะกระเด็นใส่นะ ร้อนนะครับ เราก็ต้องคนเรื่อยๆ ได้อะไรทานกันครับทุกคน เช้าแล้วก็ต้องทำกับข้าวหากับข้าวนี่สะดุ้งเลยนะ ทำกับข้าวหากับข้าว มาทานกันเนาะเช้าแล้วมันก็ต้องหิวละท้องเราเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย กินอิ่มแล้วก็เที่ยงก็หิวอีกแล้วเห็นไหม เนาะ ร่างกายเราก็ต้องกิน เพื่อที่จะดำรงชีวิตเขาอยู่นะครับ กายเรา โอ้ยร้อน ร้อนแล้วเดือด ฝาหม้อก็ไม่มี เราใช้จานบังแล้วกัน ต้องคนอย่าให้มันกระเด็น อันนี้วิธีของผมนะครับ ที่ผมทำ วิธีหลายคนก็อาจจะมีหลากหลายวิธีนะครับ อันนี้ผมทำวิธีที่ผมทำให้ดูนะครับ ที่ผมทำทานนะ ทำ ข้าวต้มนะ กินนะ เวลาไม่ตอนไม่มีหม้อหุงข้าวเรามีหม้อกระทะไฟฟ้าอยู่ก็ จัดไปเลยครับอเนกประสงค์ ต้มทอด นึ่งได้หมดเลย น่าจะต้องเติมน้ำอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะเหนียว นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำก่อนนะ น้ำแห้งเดี๋ยวข้าวไม่สุก ขอให้ข้าวสุกก็เถอะกินได้หมดเลยเป็นข้าวต้มก็กินได้ใช่ไหมครับ กินง่ายด้วยเนาะ เป็นข้าวต้ม ขอให้ข้าวสุกก็พอละ นี่ข้าวเป็นเม็ดเลยนะ มาดูใกล้ๆ กำลังจะเป็น นี่เป็นเม็ดเลยนะ ตอนนี้เขาพักยกอยู่ เติมน้ำไปนะ นี่เริ่มติดหม้อเริ่มติดหม้อนะครับต้องคนให้ ถึงข้างล่าง คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ก็ขอหยุดพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายต่อตอนที่ข้าวกำลังจะสุกแล้วกันนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้จะสุกแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มีเคล็ดลับมาฝากถ้าโดนน้ำร้อนหรืออะไรร้อนๆครับกระเด็นใส่เนาะ เราใช้ยาสีฟันนะครับถ้าไม่มีอะไรนะไม่มียาทาอะไรนะครับ ใช้ยาสีฟันนะครับยาสีฟันนี่แหละ ทานะครับทาตรงที่มันที่เราร้อนๆนะ นี่ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่แหละครับทาไว้ นะครับเขาก็จะไม่ร้อนนะครับ นำมาแบ่งปันนะครับ ข้าวสุกแล้วครับทุกคนนี่ตักมาแล้วนี่พอดีคนเขาเยอะนะครับเขาก็เลย เม็ดอาจจะเป็นข้าวต้มไปนะครับนี่เห็นไหมครับเม็ดที่ยังเรียงตัวอยู่นะครับเม็ดสวยนะครับถ้ามีหม้อหุงข้าวนะครับหุงนี่นะโหเม็ดสวยๆเลยนะครับนุ่มหอมเลยนะครับ หอมจริงๆนะครับทุกคน แนะนำเลยครับ เยี่ยมเลยครับ มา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 ทานข้าวด้วยกันครับทุกคน คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝาก ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดหัวใจ กดบวกบวกบวกนะครับ มาเป็นเพื่อนกัน มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ